ส่องโปรไฟล์สุดว้าวของไฮโซนิกว่าที่เจ้าบ่าววุ้นเส้นวิริฒิพา หนุ่มนักเรียนนอกรวยไม่ธรรมดา ขึ้นแทนเป็นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปของวงการบันเทิงแล้ว สำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพา ภักดีประสงค์ หลังจากที่คบหาดูใจกับนิกธนภูมิกุลมานานกว่า สาม ปี ล่าสุดถูกฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแล้ว ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนๆและแฟนคลับมากมาย สำหรับนิก ธนภูมิกุล มีดีกรีนักเรียนนอก อังกฤษ เคยศึกษาที่ London School of Economics and Social Sciences และเคยทำงานตำแหน่ง Environment and Business Development Manager ที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแนวหน้าของเอเชีย ดำเนินธุรกิจถ่านหิน ธุรกิจไฟฟ้า และพลังงาน